ถ่ายรูป portrait มาแล้วแต่ไม่รู้จะแต่งยังไงได้ครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพามาแต่งรูปจากรูปแบบนี้ให้กลายเป็นรูปแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคอันดับแรกอันนี้ก็จะเป็นรูป portrait ที่ผมถ่าย outdoor แล้วก็ยิงแฟลชด้วยนะครับ ที่เห็นนางแบบสว่างสว่างนี้จริงๆ ไม่ได้แสงดีอะไรแต่ว่าใช้การยิงแฟลชเพราะว่าจริงๆแล้วตัวแสงพระอาทิตย์หรือว่าตัวแสงเนี่ยมันอยู่ข้างหลังถ้าสังเกตดูเห็นไหมอันนี้คือแสงอยู่ตรงนี้ ถ้าผมไม่ใช้แฟลชมันจะกลายเป็นว่ารูปเนี่ยจะถ่ายออกมาแล้วมันจะติดมืด ก็คือนางแบบเนี่ยจะดำมืดเลยไม่สว่าง ก็เลยใช้การถ่ายแบบย้อนแสง แล้วเราใช้แฟลชตัวใหญ่ยิงเปิดเปิดเงาที่หน้านางแบบนะครับให้นางแบบสว่างขึ้น ก็เลยได้ทั้งพื้นหลังที่สวยๆแบบย้อนแสงอ่อนๆ แล้วก็ได้นางแบบที่สว่างสว่างสวยๆพอดี แล้วเราก็สามารถคุมที่ทางแสงได้เพราะเราสามารถ custom ว่าจะเอาแฟลชอยู่ทางไหนอะไรก็ว่าไป ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการแต่งรูปอันดับแรกก็มามาเก็บรายละเอียดแสงกันก่อน สังเกตว่าจริงๆรูปนี้แสงค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าผมดูภาพรวมแล้วตัว exposure เนี่ยถ้าปรับขึ้นภาพก็จะสว่างเกินไป ผมจะดึงลง ให้ภาพมันได้อารมณ์ภาพมากขึ้น คือถ้าสว่างสว่างเกินไปเนี่ยกลายเป็นแสงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะ over มันจะหลุดไฮไลท์เกินไป เราก็ดึงลงมานะครับ จริงๆ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูก ใครชอบภาพฟุ้งๆ จะแต่งให้มันสว่างสว่างแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ แต่ส่วนส่วนตัวผมอยากให้เก็บรายละเอียดภาพดีๆก็ดึงให้มันมืดๆลงมานิดนึง เอานิดเดียว เอาน้อยๆไปก่อนประมาณนี้ ไฮไลท์ดึงลงนะครับ เอาส่วนที่สว่างกลับมา สังเกตแสงข้างหลังที่มัน over เห็นไหมรายละเอียดแสงหลังกลับมา แต่ทีเนี้ยผมจะไม่ดึงเยอะจนขั้นแบบเอากลับมาขนาดนี้เพราะมันจะกระทบหน้านางแบบด้วย เอากลับมานิดเดียวพอ พอดีพอดีประมาณนี้ Shadow เปิดขึ้นให้เห็นรายละเอียดช่วงผมช่วงที่มันมืดๆ แต่ว่าแน่นอนเราไม่ได้อยากปรับขึ้นจนสุดขนาดนี้ ถ้าสุดขนาดนี้ก็คือมันภาพมันจะดูอึดอัด ภาพมันจะไม่มีมิตินะครับ ก็เอาให้มันมีความมืดอยู่ แต่ว่าไม่ได้ให้มืดแบบจมดำหายไปขนาดนั้น แค่ให้มันสว่างขึ้นมานิดหนึ่งประมาณนี้ ส่วนไว้ลองเลื่อนดูกระทบอะไรบ้าง อ่ะกระทบท้องฟ้าข้างหลังเป็นหลัก ถ้าผมดันไปทางบวก สังเกตว่าส่วนที่มันหลุดไฮไลท์มันจะยิ่งสว่างขึ้นอีก เราก็ดึงลงมานะครับ แต่ละเครื่องมือค่อยๆมีเหตุผลไป แต่เราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละเครื่องมือมันปรับแล้วมันกระทบอะไร อย่างไฮไลท์ปรับแล้วกระทบส่วนที่สว่าง เราก็โฟกัสแค่ส่วนที่มันสว่าง Shadow กระทบส่วนที่มืด เราก็โฟกัสเฉพาะส่วนที่มันมืดๆ อย่าไปปรับแล้วไปมองทั้งภาพ แต่ละเครื่องมือมันมีเฉพาะส่วนของมันนะ ต้องมองให้ออก ทีนี้ black อันนี้ black ไม่มีผิดไม่มีถูก จะดึงลงให้ภาพมันเข้มขึ้น หรือจะเปิดให้ภาพมันสบายๆตาก็ได้ ส่วนตัวผมคิดว่าเอาไว้ศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมก็ได้ หรือเปิดขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ก็ได้ ไม่ซีเรียส ต่อมา texture ผมจะเลื่อนลงมาให้ภาพมันดูนุ่มๆ ผิวนางแบบดูนุ่มๆ แล้วก็ clarity ก็ลดลงมานิดนึงตามประมาณนี้ กลับมาที่ white balance ก่อนนะครับ white balance รูปนี้จริงๆ จะให้มันออกส้มๆ แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าผมอยากให้มันถ้ามันส้มๆ เนี่ยมันจะรู้สึกถึงความร้อน ซึ่งมันไม่ได้ย้อนแสงแบบ golden hour ผมอยากให้นางแบบใส่เสื้อกันหนาวพอดี ผมอยากให้ภาพมันออกโทนเย็นๆ โทนอุ่นๆ ก็ออกให้มันออกฟ้าๆอุ่นๆนิดนึง ประมาณนี้ก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่ชอบฟ้าก็ปล่อยศูนย์ศูนย์นะ double click สองทีตรงนี้เวลาเราปรับอะไรก็ตาม double click สองทีมันจะกลับไปที่จุดเดิม ก็ปล่อยไว้ศูนย์ศูนย์แบบนี้ก็ได้ก็คือผมถ่ายมาที่ white balance ห้าพันสองร้อย ก็ปล่อย ห้าพันสองร้อย ก็ได้ แต่อย่างรูปนี้ผมคิดว่าปรับลงมานิดนึงสักประมาณ ห้าพัน ให้ภาพมันออกเย็นๆ สบายๆ ประมาณนี้ ล้อๆไปกันล้อกันไปกับตัวเสื้อเสื้อหนาวของนางแบบนะประมาณนี้ ส่วน Vibrance กับ Saturation ให้สีมันสดขึ้นนิดนึงประมาณนี้ Tone curve ปรับให้มันเป็น S curve เพื่อใส่ contrast เข้าไปผมชอบภาพ contrast ใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ต้องปรับตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กระดกส่วนมืดขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ถ้า contrast เข้มเกินไปก็เอาส่วนดำกลับมาแล้วก็ถ้าสีสดไปก็กลับมาลดตัว vibrance กับ saturation ลงก็ได้ประมาณนี้ลองดู before after ก่อนอันนี้เป็น before แล้วก็ after สังเกตดูมันค่อนข้างปรับไปทีละจุดมันก็ดูเหมือนไม่ได้ต่างกันมากแต่พอพอเรามากดดู before after ค่อนข้างต่างเยอะเลยนะทั้งรายละเอียดแสงทั้งสีได้ลมภาพมากขึ้นถ้าติดมืดเกินไปค่อยปรับตัว exposure ภาพรวมกลับมานิดนึงประมาณนี้ก็ได้พอดู before after เราเหมือนเราปรับทีละเครื่องมือค่อยๆปรับ จุดนี้ปรับนิดนึงนิดนึงนิดนึงพอมันรวมๆกันมันทำให้ภาพมันออกมาดูมีอะไรมากขึ้นนะครับทีนี้ยังไม่จบเลื่อนลงมาตรง color mixer ตรงนี้ ส่วนสีแดงกระทบปากนางแบบก็ให้สว่างขึ้นนิดนึงแล้วก็สดขึ้นสีผิวนางแบบก็ต้องให้นางแบบขาวๆขึ้นแต่ขาวมากเดี๋ยวผิวจะซีดก็ดัน saturation ขึ้นตามผิวนางแบบผมดูรวมๆแล้วเหมือนจะติดอมแดงนิดนึงก็ให้ไปทางอมเหลืองนิดนึงเปลี่ยน hue ไปทางบวกประมาณนี้ให้ผิวคือคือถ้าผมปรับมาทางลบเห็นไหมผิวนางแบบยิ่งแดงขึ้นอีกผมก็ปรับมาทางเหลืองนิดนึงไปทางบวกนะประมาณบวกสี่ประมาณนี้ในส่วนของสีเหลืองนะ yellow กระทบอะไรบ้างกระทบพื้นหลังกับกระทบต้นไม้นิดนึงอันนี้ผมจะไม่ปรับตรงนี้ต้องระวังถ้าสมมุติว่าเราปรับสีเหลืองลงมามากเกินไปสังเกตดูครับเวลาเราปรับอะไรก็ตามมันจริงไม่ใช่แค่สีเหลืองหรือว่าปรับอะไรก็ตามเครื่องมือไหนก็ตามสังเกตมันจะเป็นปืดๆเห็นไหมจากตอนแรกที่มันอยู่ศูนย์ๆใช่ไหมมันค่อนข้างเนียนๆกันจากตรงนี้กลายเป็นสีฟ้าเนี่ยมันเนียนๆกันแต่พอมันค่อยๆเกลี่ยๆเกลี่ยๆกันเข้าไปแต่พอเราปรับสีเหลืองลงมาเยอะๆเห็นไหมมันกลายเป็นแถบๆคือไฟล์ภาพมันช้ำมันมัน over มันหลุดเราแต่งเยอะเกินไปมันเป็นปืดๆอันนี้ไม่ดีผมเห็นมือใหม่แต่งแบบนี้กันเยอะมากก็ให้ระวังถ้าอยากดึงลงมาก็ดึงลงมานิดนึงได้มากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับรูปขึ้นอยู่กับว่ากล้องเราโปรขนาดไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดึงลงมาแล้วเนี่ยมันยังเนียนไหมถ้าอยากปรับมากๆปรับได้แต่ให้มันอยู่บนความสมจริงให้ได้มากที่สุดอย่างเรื่องผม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 ไม่ปรับแล้วกันปล่อยไว้ศูนย์ๆแบบนี้ต่อมาสีเขียวสีเขียวกระทบอะไรกระทบต้นไม้ข้างหลังผมไม่อยากให้มันกวนใจมากก็ให้มันสว่างขึ้นแล้วก็ลด saturation ลงประมาณนี้เอาสบายๆ Aqua กระทบอะไรไม่ค่อยกระทบปล่อยไว้ศูนย์ๆนะครับถ้าอะไรที่มันไม่กระทบก็ไม่ต้องไปไปแตะมันส่วน blue กระทบท้องฟ้าเต็มๆเลยผมจะให้ท้องฟ้าสว่างขึ้นนิดหนึ่งนะถ้ามืดไปเดี๋ยวมันจะอึมครึมเดี๋ยวนางแบบจะดูแบบลอยขึ้นมาเกินเหมือนตัดต่อก็ไม่ดีให้สว่างขึ้นแล้วก็ให้เฉดสีออกฟ้าๆแบบหรูๆแล้วก็ saturation ลดลงให้ให้ไม่ต้องฟ้ามากถ้าฟ้าเกินไปมันจะกลายเป็นภาพที่มันหนักเกินไปสายตามันจะดูแล้วมันไม่สบายตาก็ลดลงมาให้มันสบายๆตาประมาณนี้ก็ได้นะหรือใครอยากปรับให้ฟ้าเข้มขึ้นก็ได้เหมือนกันผมคิดว่าประมาณนี้ค่อนข้าง happy แล้ว Purple ไม่กระทบปล่อยไว้ศูนย์ศูนย์ Magenta ไม่กระทบก็ปล่อยไว้ศูนย์ศูนย์เหมือนเดิม ส่วน color grading จริงๆผมไม่ไม่ชอบทำโทนผมชอบโทนที่มันแบบสมจริงไม่ต้องไปใส่สีอะไรยุ่งยากมากอาจจะใส่ให้มันฟ้าขึ้นก็ได้นะให้ไฮไลท์มันฟ้าขึ้นแบบนี้ก็ได้ถ้าใครชอบแต่สำหรับผมผมคิดว่าปล่อยแบบนี้ก็ได้ค่อนข้าง happy แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างตรงเอฟเฟกผมจะใส่ขอบมันมืดขึ้นมานิดนึงนะเหมือนให้มันโฟกัสที่นางแบบมากขึ้นแต่เราไม่ได้อยากให้มันโฟกัสขึ้นมากขนาดนี้นะมันจะดูเหมือนแบบอึดอัดภาพอึดอัดตั้งใจแต่งเกินไปก็เอาให้มันมืดขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นิดเดียวนะจากไม่ใส่ใส่เห็นไหมไม่ใส่ใส่เหมือนโฟกัสที่นางแบบมากขึ้นใส่จุดเข้าไป grain คือจุดนะก็คือจากสมมุติอันนี้ before เห็นไหม แบบไม่ใส่ grain ก็คือ clean มาก พอใส่ grain เข้าไปก็เป็นจุดๆๆๆทำให้ภาพดูมี texture มีรายละเอียดมากขึ้น แต่เราไม่ใส่เยอะขนาดนี้เราใส่เข้าไปสักประมาณ สามสิบ ก็ดูดีขึ้นละนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย Blue Primary ใน Calibration ผมจะชอบลองเล่นสีดูให้ผิวนางแบบกลับมานิดนึงคือจริงๆ อย่างที่บอกว่าผิวนางแบบผมไม่ชอบให้อมแดง แต่ว่าถ้าปรับมันเนี้ยผมรู้สึกว่าภาพมันดูหรูขึ้นได้อารมณ์ภาพมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ผิวนางแบบแต่มันทั้งเสื้อทั้งท้องฟ้าด้วย เห็นไหมเวลาปรับท้องฟ้าก็เป็นสีนี้เสื้อก็เป็นสีนี้มันดูหรูขึ้น เราก็ปรับมานิดนึงก็ได้ นะปรับให้มันได้อารมณ์สีอารมณ์ภาพมากขึ้น แล้วก็ saturation ลองเลื่อนดูให้ภาพสดขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ จริงๆเสร็จละ before after before after แต่ว่าเผื่อใครอยากเล่นแสงให้มันได้อารมณ์ภาพมากขึ้น พอแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วผมจะชอบกลับมาดูภาพรวม ก็คือในเรื่องของแสง exposure คือภาพรวมเลยจะให้มันมืดขึ้นหรือสว่างขึ้นปรับ exposure ตรงนี้ ผมจะชอบกลับมาปรับใหม่ เพราะบางทีเราปรับสีนู้นสีนี้แล้วภาพอาจจะติดสว่างไปมืดไปตามแต่ละเครื่องมือที่เราปรับ แล้วก็กลับมาดูภาพรวมอีกนะครับว่าถ้ามันมืดไปก็ปรับให้มันสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็จะลองใช้ masking จริงๆจะจบแล้วก็ได้แบบนี้ แต่ว่าผมจะลองใช้ masking ในการใช้ linear gradient ปาดจากข้างๆขึ้นมา ให้มันมืดๆ มันเป็น masking คือการแต่งเฉพาะจุดนะครับ ให้มันมืดขึ้นตรงนี้ แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งมืดขึ้นจากฝั่งนี้บ้าง นิดเดียวเอานิดเดียว นะ แล้วก็ให้แสงเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่แสงสร้างแสงปลอมมาจากตรงนี้ ใส่แสงปลอมให้มันสว่างๆขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บกลับมาดูภาพรวมอีกที อาจจะสว่างไปก็ติดให้มันปรับให้มันมืดขึ้นมานิดนึง ก็เสร็จ เผื่อใครสงสัยว่า masking ทำไมถึงต้องใช้ จริงๆ อย่างที่บอกครับว่าเราจะจบแค่นี้เลยก็ได้ อันนี้แบบไม่ใช้ masking ก็คือจบแค่นี้ก็ได้ แต่ผมใส่ masking เข้าไปนิดนึง ให้เหมือนแสงมันดีมากขึ้น ให้แสงมันดูลงตัวมากขึ้น จากไม่ใช้ masking ใช้ masking เห็นไหม แสงมันมันมาจากทางนี้มันเหมือนแสงมันดี มันดูภาพมันดูสวย ดูลงตัวดูเป๊ะมากขึ้น จากการที่เราใช้ masking ก็ before after before after แบบใช้ masking กับไม่ใช้ masking แล้วก็ before ทั้งภาพกับ after ทั้งภาพนะครับ before แล้วก็ after เทียบกันซ้ายขวาแบบนี้ ถือว่าสวยว้าวเลยนะครับว้าวเลย ก็ค่อยๆ ปรับทีละเครื่องมือ เริ่มเริ่มจากเก็บแสงก่อน แล้วก็ทำโทนภาพ ปรับ white balance ให้มันสีตรง ก็คือถ้าจะอุ่นก็คือให้มันเป็นถ้าเห็นแสงแดดก็ไปโทนร้อน ถ้านางแบบใส่เสื้อกันหนาวอย่างนี้ก็มาโทนเย็นก็ได้ ค่อยๆ ปรับไล่ทีละสีใส่ contrast เข้าไปเล่นเก็บสีทีละอัน ปรับสีให้มันหรูขึ้น สีไหนที่อย่างเช่นนางแบบตัวอาจจะคล้ำเกินไปก็ปรับให้นางแบบสว่างขึ้นแบบนี้ ค่อยๆไล่เก็บทีละสี ภาพก็จะออกมาว้าวนะครับผม โอเคก็จบนะครับ ก่อนจบฝากนิดนึงผมกำลังจะมีเวิร์กช็อปนะครับ รอบต่อไปคือรุ่นที่ หก แล้วนะครับ เวิร์กช็อปรุ่นที่ หก สอนแต่งรูปด้วยโปรแกรม Lightroom เรียน หนึ่ง วันเป็นเรียนสดนะครับ ที่พระรามเก้า Fortune Town นะครับ สิบโมงถึงห้าโมงครึ่ง ถ้าสนใจก็มาเรียนด้วยกันได้ เป็นรอบสดเรียนกันแบบเจอตัวกันจริงๆเลยนะครับ รับแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน ตอนนี้น่าจะเหลือที่ไม่มากแล้ว ยังไงลองทักมาสอบถามข้อมูลดูได้ เดี๋ยวจะแปะรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลมาให้ที่ใต้คอมเมนต์อีกทีนะครับ หรือถ้าใครสนใจทักมาสมัครจองที่ก็ทักมาส่วนตัวผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิม ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม